Yamaha X-Max นะครับได้ชื่อว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยกันไปพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหน้าตาที่มีความเป็นสปอร์ตสูงมาก และในปี สองพันยี่สิบสาม ครับมันก็ได้ถูกปรับเพิ่มในจุดนี้ให้เน้นหนักมากยิ่งขึ้น แถมยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่น่าใช้มากกว่าเดิม ซึ่งแต่ละอย่างจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในตอนแรกนะครับว่าตัวรถ Yamaha X-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาพร้อมกับการปรับปรุงในหลาย ๆ จุดที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโดดเด่นมากกว่าเดิม ซึ่งถ้าคุณดูจากตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยครับว่าเส้นสายของมันเนี่ยดูมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ในเรื่องของตัวด้านหน้าเลยครับตัวไฟหน้าของเขาที่แม้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แต่ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ถูกปรับทรงใหม่นะครับให้ดูมีความเป็นตัว X มากกว่าเดิม บังโคลนหน้าเนี่ยก็ถูกปรับใหม่ให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญถ้าขยับขึ้นใหม่นิดเนี่ยแต่เดิมคุณก็จะพบว่าไฟเลี้ยวของมันเนี่ยเคยอยู่ทางล่างตอนนี้เนี่ยถูกย้ายขึ้นมา ไว้ด้านบนเพื่อที่ว่า คนที่สัญจรไปมาเนี่ยจะได้สามารถสังเกตเห็นตัวเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับในส่วนของตัวชิวหน้าเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะดูสูงไปนิด คราวนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับตำแหน่งใหม่นะครับให้มันเตี้ยลงกว่าเดิมอีกนิดนึงอีก ห้ามิลลิเมตรแต่ในขณะเดียวกันแม้มันจะเตี้ยลง ตัวชิวเนี่ยครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยกลับมีความกว้างยิ่งขึ้น มันจึงทำให้เวลาที่คุณขี่รถเดินทางเนี่ยมันจะสามารถแหวกลมออกจากตัวคุณได้ดีกว่าเดิม ซึ่งอันนี้เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือแน่นอนถ้าคุณขี่รถหน้าหนาวมันก็อาจจะไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่นัก แต่ถ้าคุณขี่ในหน้าร้อน มันก็จะทำให้คุณร้อนกว่าเดิม อันนี้ก็แล้วแต่คนละกัน บางคนถ้าเน้นขี่ใช้งานในเมืองเป็นหลักก็อาจจะเปลี่ยนชิวกันอยู่แล้ว อันนี้จึงถือว่าไม่ใช่ข้อสังเกตที่ใหญ่อะไรนะครับ นอกจากนี้ก็คือจะมีในส่วนของตัวแฟริงทางด้านข้าง แล้วก็ทางด้านหลังนะครับที่ถูกปรับใหม่ให้มันเน้นความบึกบึนทางด้านหน้ามากยิ่งขึ้น เพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูพร้อมจะพุ่งทะยานไปทางด้านหน้ามากกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยนะ คือท้ายรถเนี่ย มันมีการปรับใหม่ให้มันดูเพรียวบางมากยิ่งขึ้น แต่เดิมเนี่ยถ้าคุณเคยขี่ X-Max ตัวก่อน คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาคุณขี่หน้ามันพ้นก็จริง แต่ท้ายมันก็ยังจะบวมอยู่ ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ไป ก็เลยทำให้สามารถขี่มุดในเมืองได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ถูกปรับไปอย่างชัดเจน แล้วก็ทาง Yamaha เนี่ยมีการบอกเน้นย้ำเราในจุดนี้นะครับ ก็คือตัวแฟริงกลางมีการเพิ่มช่องสำหรับระบายความร้อนเครื่องยนต์ทำให้ความร้อนสะสมที่เครื่องยนต์ที่จะสะสมอยู่ในตัวรถเนี่ยมันน้อยลงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่สามารถสังเกตได้จากภายนอกแบบดูตรงนี้เลยนะ ก็คือในเรื่องของตัวเบาะนั่งที่ตรงตำแหน่งหว่างขาครับมันจะถูกปรับใหม่ให้มันเพรียวบางกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ขี่ที่ตัวไม่สูงมากนะก็จะสามารถวางเท้าลงพื้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งในจุดนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อจากนี้ครับ ในส่วนของท่านั่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันมีการปรับในเรื่องของตัวเบาะนั่งที่เพรียวลงนิดนึง แล้วก็ตัว body ตรงกลางที่ถูกบีบลงนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเนี่ยความสูงมันก็เท่าเดิมกับตัวเก่านั่นแหละประมาณ เจ็ด ร้อยแปดสิบ กว่ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณขี่จริงๆนะอย่างผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนแล้วแต่ที่จะวัดนะก็ถ้าใช้สองขาเนี่ยก็ยังต้องใช้ปลายเท้าแตะอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าจะใช้ขาข้างเดียวก็คือเอียงรถนิดเดียวก็สามารถแตะได้แล้ว แล้วก็เนี่ยด้วยความที่มันเว้าตรงนี้เลยทำให้เราสามารถเอาขาแตะพื้นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งที่ทาง Yamaha จะไม่ได้บอกไว้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ก็คือตัวผิวสัมผัสของตัวเบาะนั่งแต่เดิมเนี่ยถ้าคุณเคยขี่ X-Max ตัวเก่ามันจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์เรียบๆมันๆเงาๆหน่อย เวลาขี่มันจะลื่น ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังที่เป็นออกเป็นมีลวดลายแล้วก็คือมันจะจิกกับตัวกางเกงได้ดีกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเวลาเบรกอะไรพวกนี้ตัวจะไม่ค่อยไหลแล้วนะครับ ที่สำคัญคือถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของการนั่งขี่เนี่ยจริงๆ ผมมองว่าจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างจากเดิมเลยนะครับ มันอาจจะมีแค่ในเรื่องของตัวความกว้างแฮนด์กับตัวกระจกมองข้างที่กระจกมองข้างของเขาเนี่ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือตัวก้านกระจกมองข้างเนี่ยแต่เดิมมันจะเป็นก้านเหล็ก ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นก้านอลูที่ดูแบนๆหน่อย ซึ่งโอเคมันดูสวยมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันก็กว้างขึ้นด้วยทำให้เวลาเรามุดลัดเลาะต่างๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะพอดีกับกระจกมองข้างของรถเก๋ง ส่วนไอตัวกระจกมองข้างก็จะสูงพอดีกับกระจกมองข้างของรถกระบะ เวลามุดเนี่ยถ้าหน้ามันพ้นแล้วก็จริงแต่เราก็จะต้องมาพะวงในจุดนี้ต่อ มันยังพอหักหลบได้แหละ แต่ก็แค่น่ารำคาญใจสักนิดนึง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะว่า เขาได้มีการปรับแก้ตัวดีไซน์ fairing ด้านหลังลงทำให้ถ้าหน้าพ้นไปแล้ว คราวนี้เราไม่ต้องมาพะวงหลังแล้ว อย่างไรก็ดีนะครับ แม้ว่าตัว fairing ท้ายเนี่ยมันจะบางลงทว่า ผู้ซ้อนนะครับ เท่าที่ผมได้ลองถามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่บอลเอง หรือว่าผู้ซ้อนที่เป็นผู้ซ้อนประจำของผมเองนะครับเขาก็บอกว่าเวลาที่เขาซ้อนเนี่ยมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือไอตัวตำแหน่งพักเท้าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราขาสั้นด้วย พอเราเอาขาลงปุ๊บเนี่ย หลังน่องเราเนี่ยมันจะชอบไปโดนปลายเท้าเขา ประจำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบ่นมาแต่อันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนเอเชียขนาดนั้นมันออกแบบมาเผื่อคนยุโรปด้วย มันก็เลยแบบ พอคนเตี้ยมามาขี่ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยขามันจะตรงไปสักหน่อย ถ้าคุณสูงกว่านี้นิดขาคุณอาจจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตไป แล้วก็อันนี้จากที่ผมได้ลองซ้อนเองด้วยนะ ก็คือ ผมพบว่า ถ้าสมมุติว่า เกิดเหตุการณ์เดียวกันก็คือถ้าคนขี่เขาขาเหยียดตรงแล้วเราอยากอยากจะหลบขา เวลาที่เราต้องการจะเอาขาหลบอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยไอ้ช่วงสันตรงเนี้ย มันจะบาดน่องนิดนึง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่หรอกนะครับ แค่ว่ามันเป็นแค่บางสถานการณ์ แต่ถ้าคุณขี่ยาวๆไกลๆเนี่ย ช่วงนี้นั่งได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็ค่อนข้างกว้าง มือจับตรงนี้ก็สามารถจับได้สบายๆ แต่อาจจะมีปัญหาแค่อีกเรื่องเดียวนะครับ ก็คือสำหรับคนตัวเล็กก็คือเวลาที่คุณขึ้นเนี่ยด้วยความที่รถมันกว้างมาก มันอาจจะต้องปีนป่ายสักนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเล่นกายกรรมสักนิดนึง แต่ถ้าขึ้นเสร็จแล้ว ขี่เป็นระยะทางไกลๆแล้ว รับรองท่านั่งของตัว X-Max ตัวเนี้ยนั่งได้สบายทั้งคนขี่และคนซ้อนเลยครับ แต่สิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดสำหรับตัว X-Max ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือการที่ถ้าคุณเคยตาม ข้อมูลของ X-Max ที่เปิดตัวในยุโรปมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือตัวเดียวกันนะแต่เปิดตัวในยุโรปตัวนั้นเนี่ยจะมาพร้อมกับสองหน้าจอนี่แหละนะครับก็คือจะมีจอบนที่เป็นจอดิจิตอลธรรมดาแล้วก็จะมีจอล่างที่เป็นจอ แอล ซี ดี สี่จุดสาม นิ้ว แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นตัว Tech Max ซึ่งถ้าเป็นสาวก Max Series เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Tech Max เนี่ยมันจะเป็นตัวรถที่มาพร้อมกับระบบ Full Option ตัวนั้นเนี่ยถ้าเป็น X-Max สามร้อย Tech Max เนี่ยจะได้จอ ที เอฟ ที ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้อะไรแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับทาง Yamaha ประเทศไทยเขาได้มีการใส่ออปชันของ Tech Max เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้เลยซึ่งหน้าจอที่ว่านั้นนะครับก็อย่างที่บอก ด้านบนจะเป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดาธรรมดานะครับเป็นจอขาวดำที่บอกในเรื่องของความเร็วระดับน้ำมันแล้วก็บอกระยะทางทริปกับระยะทางโอโดมิเตอร์แต่จอล่างเนี่ยมีความพิเศษมากนะครับเพราะว่ามันเป็นจอ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ก็คือผ่านระบบ Y-Connect นั่นแหละนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับรุ่นน้องพวก Aerox หรือว่า NMAX ที่พอต่อเสร็จปุ๊บมันจะบอกแค่ว่าเอ้ยตอนนี้มีสายโทรเข้านะตอนนี้มีข้อความเข้านะแล้วก็ซิงค์ข้อมูลพวก แรงดันแบตหรือว่าพวกระยะทางเข้ากับ Y-Connect เท่านั้นมันไม่ได้มีแค่นั้นคราวนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นเพลงได้คือถ้าสมมุติโทรศัพท์คุณเปิดเพลงอยู่คุณต่อตัวหน้าจอนี้เข้ากับเครื่องมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้คุณเล่นเพลงอะไรอยู่แล้วคุณสามารถเปลี่ยนเพลงได้เพิ่มเสียงได้คือเหมือนกับพวกรถหรูๆรถ มอเตอร์ไซค์ที่แบบราคาหลายๆแสนนะครับคุณสามารถเปลี่ยนเพลงได้แล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากว่ามันต่อกับโทรศัพท์แล้วคุณสามารถเปิดดูพยากรณ์อากาศได้ดูสภาพอากาศวันนี้วันอีกเจ็ดวันข้างหน้าดูได้ดูได้เช่นกันนะครับและที่สำคัญคือจอนี้เนี่ยมันสามารถแสดงผลในเรื่องของพวกอรอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองได้ละเอียดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรียลไทม์หรือว่าแบบเฉลี่ยแรงดันแบตก็บอกได้นะครับและที่ผมชอบที่สุดจริงๆนะก็คือในเรื่องของตัวระบบ จี พี เอส นะครับคือตัวนี้เนี่ยมันมี จี พี เอส แบบ built-in มาให้เลยซึ่ง จี พี เอส ที่ว่านี้เนี่ยจะเป็น จี พี เอส ของ Garmin วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่เดี๋ยวไว้ผมจะทำแยกไว้ให้นะครับว่าเวลาที่ได้ลองใช้ จี พี เอส จาก Garmin แล้วมันให้ความรู้สึกยังไงมีความวุ่นวายบ้างไหมนะครับอันนี้ถือว่าผมพูด teaser ไว้ก่อนละกันเดี๋ยวผมทำแยกไว้ให้แต่เป็นว่าหน้าจอที่ให้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับถ้าใครได้ลองรับรองจะติดใจแน่นอนในจุดนี้ ป่ะพี่เรามีธุระต่อ
เออใช่วันนี้หลายงานเลยไอ้ยกูหน้ามืดกูว่ามันต้องถ่ายด้านนี้
พี่หน้ามืดเหรอ
หน้ามืด
พี่ยาดมไหม
ฮะ ตีน้องเลย
หน้ามืดเหรออ่ะเอาอ่ะไปไหนเนี่ยเราต้องไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปถ่ายงานต่ออีกที่นึงเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้วเราจะไปกันยังไง
โอ้ยถ้าไปรถนี่ไม่ทันแน่เลยต้อง มอไซค์แล้วแหละ
คือเท่าที่รู้คือเราต้องไปแถวแถวไหนอะแถวลาดพร้าวร้อยเอ็ดหรือเปล่า
ครับ ลาดพร้าวหรือร้อยเอ็ดเอาให้ดี
เออลาดพร้าวหรือร้อยเอ็ดช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่ารถมันน่าจะติดนะครับก็เลยน่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ใช่ไหมพี่เออเอารถยนต์ไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจอดทิ้งไว้นี่แหละ
ถ้างั้นต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
เออก็เอารถก็เองขี่มอไซค์มาอยู่แล้วนี่
ได้ได้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่แล้วก็คือนี่แหละ X-Max ที่เห็นตอนนี้นี่แหละแต่ว่าแล้ว เออ ไม่เป็นไร ผมเอาหมวกมาให้พี่อยู่
จริงเหรอ
ใช่
อะไรมึงมึงมึงจะรู้ใจขนาดนั้น
เอ้ารู้สิ ปกติผมก็มีคนซ้อนอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่ผมเอาหมวกมาให้ หมวกผมใบหนึ่งหมวกพี่อีกใบหนึ่ง
โหนี่มีเสื้อให้กูด้วย
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ครบครบถุงมือพร้อม
ได้ได้ได้ไปไปไปเดี๋ยวไม่ทัน
ไปไปไปเอาของใส่ เอาของใส่แล้วมันจะใส่ได้ไหม มา
เอาไปเท่าที่ไปได้อะอะ
ไปเท่าที่ไปได้ มันไปได้อยู่แล้ว นี่ นี่นี่ใส่ เป็นจังไดแน่
โอ้ยน่าใช้มากเลยครับ เจ้า X-Max ไอ้จอนตัวหนักยังมาไหวอ่ะโถเอ้ย
ก็แค่เก้าสิบโลเองไม่หนักนะ
หนักหนักหนัก
นี่
นะก็จริงๆสำหรับผมผมว่ามันก็คล่องตัวอยู่นะในเมืองแต่ว่าจริงๆ บางช่องอ่ะมันจะไปไม่ได้ <laughs> เพราะเราตัว ใหญ่แล้วก็ช่วงเอวรู้สึกว่า แอบหวั่นๆใจนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารวมๆก็คือโอเคนะ น่าใช้มากเลย เฮ้ยแต่ว่าหลังจากที่เนี่ยมึง มันจะต้องไปอีกทีบางนากูไม่ซ้อนมึงนะ
ใช่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ขี่คนเดียวได้สบาย
เออเออเดี๋ยวกูเรียกแก๊ปไปแล้วกัน
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว
อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูงั้นเดี๋ยวไปดูแล้ว
เดี๋ยวถึงตอนนั้นผมจะได้เล่นอย่างอื่นด้วย เพราะรถคันนี้มีลูกเล่นอีกเยอะเลย
อ๋อ อ๋อเหรออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่มึงขี่ไปบางนาคนเดียวนะ
ใช่
อ่ะได้
ไป สุดท้ายนี้นะครับต้องบอกว่าตัวรถ Yamaha X-Max เนี่ยพร้อมวางจำหน่ายแล้วก็พร้อมให้ชาวไทยได้รับชมกันแล้วนะครับที่ศูนย์บริการแล้วก็ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับส่วนชุดสีของตัวรถที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะครับดูจากกล้องอาจจะมองไม่ชัด แต่ต้องบอกว่านี่คือตัวรถที่ออกจะเป็นสีด้านเขียวทึมๆนิดนึงแต่จุดเด่นของมันเนี่ยไม่ได้มีแค่สีด้านเท่านั้นนะยังมีล้อทองด้วยซึ่งไอตัวรถสีแบบ two-tone แบบสีตัว body สีหนึ่งล้อทองอีกสีหนึ่งเนี่ยจะมีแค่สามสีเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวรถรุ่นอื่นอีกประมาณสี่สีที่จะเป็นสีแบบ สีออกเงาๆแล้วก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรพวกนี้แต่พวกนั้นจะเป็นล้อดำต้องบอกว่าทั้งเจ็ดสีที่ไล่มาเนี่ยคือ ราคาเท่ากันหมดนะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Ridebuster เราด้วย ส่วนวันนี้ผมขอพาเจ้า X-Max คันนี้ไปซิ่งต่อก่อนแล้วกัน เราไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ